เกือบหลับแต่กลับมาได้ โค้ชอ๊อดเครียดหนัก รองทีมผสม แต่สุดท้ายผู้เล่นตัวหลักกลับมาช่วยทีมชนะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันเสาร์ที่ สอง สค หกแปด ในแมตช์ที่ สอง ระหว่างทีมไทยพบกับอินโดนีเซีย โดยโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ส่งผู้เล่นตัวหลัก หก คนแรกประกอบไปด้วย โมเม ธนชชาสุขสด กีตาร์วารุณีการรำ ออมสิน ศศิภาจันทรวิสูตร ยูฟ่า ดลพรสินโพ โบ กัญญารัตน์ขุนเมือง นุกนิก ณัฐนิชาใจแสน และปิยนุชแป้นน้อย ตัวรับอิสระ เซตแรก อินโดนีเซียเปิดเกมได้ดีวากา เปลี่ยนเสิร์ฟของไทยได้ยอดเยี่ยม นำในช่วง Technical Timeout ครั้งแรกที่ แปด ต่อ หก รูปเกมยังออกมาสนุกสูสี แต่เป็นอินโดนีเซียยังรักษาช่องว่างคะแนนได้ดีกว่า นำ สิบสี่ ต่อ สิบสอง จากนั้นทีมไทยเริ่มจับจังหวะเกมได้ ใช้เกมตบแต้มจนแซงกลับมานำ สิบเก้า ต่อ สิบแปด แล้วอินโดนีเซียกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้ง และทำแต้มแซงจนปิดเซตแก่ชนะไปได้ที่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง เซต สอง ทีมไทยกลับมาเล่นได้ดี เล่นบอลบุกมากขึ้นและเฉียบขาดกว่า นำ สิบ ต่อ แปด หลังจากนั้นทีมสาวไทยเป็นฝ่ายคุมเกมไว้ได้ และเล่นบอลบุกได้เด็ดขาดกว่า เอาชนะในเซตนี้ไปแบบขาดลอยที่ ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า เซต สาม ทั้งสองฝั่งยังทำแต้มกันไปมาอย่างดุเดือด และผลัดกันนำผลัดกันตามตลอดเวลา แต่อินโดนีเซียเล่นได้เหนือกว่านำ สิบเก้า ต่อ สิบเจ็ด จากนั้นเกมก็กลับมาสนุกช่วงปลายเซต แต่เป็นทีมไทยที่ฉวยโอกาสได้ดีกว่า ปิดเซตเอาชนะไปได้ที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า แซงขึ้นนำ สอง ต่อ หนึ่ง เซต เซต สี่ ทีมไทยเปิดเกมได้อย่างเฉียบขาด ได้แต้มจากบอลตบและเกมบล็อก นำห่างถึง สิบสี่ ต่อ ห้า จากนั้นเกมยังเป็นของทีมไทยที่บุกใส่อินโดนีเซียเป็นชุดใหญ่ นำห่าง สิบเก้า ต่อ เจ็ด แล้วเป็นทีมไทยมาปิดแมตช์เอาชนะไปได้ที่ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง ทำให้เอาชนะไปได้ สาม ต่อ หนึ่ง เซต ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าชัยชนะ สอง แมตช์รวด จากการลงสนาม สอง แมตช์เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนสำหรับโปรแกรมแมตช์สุดท้ายของศึก ซี วี ลีกของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย จะพบกับเวียดนาม ในวันอาทิตย์ที่ สาม สค หกแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบ แล้วแฟนๆคิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ